ค่ะใส่รอบๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่รอบๆเลยค่ะใส่รอบๆเลย คือเราไม่รู้ว่าคนที่จะรับต้นไม้ไปอ่ะเขาจะดูแลต้นไม้เป็นหรือเปล่าเราก็อยากให้ต้นไม้สวยๆงามๆอยู่กับเขานานๆค่ะค่ะเราก็ทำให้เขาเข้าก่อนค่ะ เอาลูกเล็กๆออกก่อนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะแล้วยายก็ เอาดินออกเลยค่ะดินออกเลยดินออกเลยนะคะเพื่อที่จะใส่ดินใหม่นะคะ ค่ะ ไปให้เขาเลือกนะคะว่าชอบต้นไหนนะคะต้นนี้จะบานค่ะเขาชอบต้นนี้นะคะเราก็เอามาแต่งเลยค่ะแต่งเพื่อที่จะให้สวยงามก่อนส่งลูกค้านะคะเอาออกเป็นที่แล้วนะคะยายก็จะพรวนดินนะคะพรวนดินให้เขานิดนึงก่อน เพื่อให้รากเขาเดินสะดวกดี ประมาณสักสิบกว่าเม็ดก็พอค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วเราก็ ผูกโบเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะสวยไหมคะขอบคุณนะคะที่มารับชมการแต่งแคคตัสเพื่อใช้เมื่อพรวนดินเสร็จแล้ว ยายก็ จะเติมดินให้ค่ะเติมดินให้นะคะ ดินนี้นะคะเพื่อนดูดินนะคะดินก็ ประมาณสักสิบกว่าเม็ดก็พอค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เองก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก่อนให้เขาใช่ไหมคะเราเหมือนกันก่อนจะให้เขาเราก็ไป ค่ะ แค่นี้ ก็พร้อมที่จะไปเป็นของขวัญแล้วนะคะให้เป็นของขวัญค่ะ ค่ะใส่รอบๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่รอบๆเลยค่ะใส่รอบๆเลย จะไปเลือกก่อนนะคะไปเลือกต้นที่มีดอกเขาจะใช้อีกสามวันค่ะเราก็ดูว่าต้นไหนที่จะบานบ้างค่ะก็แล้วก็ส่งไป ค่ะใส่รอบๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่รอบๆเลยค่ะใส่รอบๆเลย เมื่อพรวนดินเสร็จแล้ว ยายก็ จะเติมดินให้ค่ะเติมดินให้นะคะ ดินนี้นะคะเพื่อนดูดินนะคะดินก็คือเราไม่รู้ว่าคนที่จะรับต้นไม้ไปอ่ะเขาจะดูแลต้นไม้เป็นหรือเปล่าเราก็อยากให้ต้นไม้สวยๆงามๆอยู่กับเขานานๆค่ะค่ะเราก็ทำให้เขาไปเลยนะคะทำให้เขาไปเลยค่ะเราก็ทำให้เขาไปเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อที่ต้นไม้จะได้สวยงามค่ะพรวนดินเลยนะคะเพื่อรากจะได้เดินดีนะคะ ค่ะใส่รอบๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่รอบๆเลยค่ะใส่รอบๆเลย ไม่ต้องเสียดายเลยนะคะเอาออกเลยนะคะ ค่ะ เราก็ให้แล้วให้เขาประทับใจนะคะดีที่สุดนะคะ ค่ะ ระวังนิดนึงเดี๋ยวดอกมันจะหักค่ะแล้วดอกเขาจะหักค่ะ ค่ะเมื่อ เสร็จแล้วยายก็จะใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะต้องใส่ปุ๋ยด้วย ค่ะ แค่นี้ ก็พร้อมที่จะไปเป็นของขวัญแล้วนะคะแล้วเราก็ผูกโบเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะสวยไหมคะขอบคุณนะคะที่มารับชมการแต่งแคคตัสเพื่อจะขอบกระถางสักประมาณหนึ่งเซนนะคะเพื่อนๆเอาไว้แต่งนะคะหนึ่งเซนค่ะ ขอบกระถางสักประมาณหนึ่งเซนนะคะเพื่อนๆเอาไว้แต่งนะคะหนึ่งเซนค่ะ เราอยากให้สวยเราก็ทำไปเลยนะคะคนรับเขาจะได้ดีใจนะคะ ค่ะเสร็จแล้วยายก็ตบแบบนี้แหละค่ะ ค่ะดูนะคะว่ายายทำยังไง ค่ะเวลาที่ เราจะให้อะไรเป็นของขวัญใครสักคนนะคะตัวเรา ค่ะใส่รอบๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่รอบๆเลยค่ะใส่รอบๆเลย ประมาณสักสิบกว่าเม็ดก็พอค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ชุบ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 ค่ะตบตบตบให้มันแน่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 นค่ะแน่นแน่น แค่นี้ค่ะให้ห่างจากเอ่อไปเลยนะคะทำให้เขาไปเลยค่ะเราก็ทำให้เขาไปเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อที่ต้นไม้จะได้สวยงามค่ะพรวนดินเลยนะคะเพื่อรากจะได้เดินดีนะคะก่อนค่ะ เอาลูกเล็กๆออกก่อนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะแล้วยายก็ เอาดินออกเลยชุบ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 ค่ะตบตบตบให้มันแน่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 นค่ะแน่น แค่นี้ค่ะให้ห่างจากเอ่อไปเลยนะคะทำให้เขาไปเลยค่ะเราก็ทำให้เขาไปเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อที่ต้นไม้จะได้สวยงามค่ะพรวนดินเลยนะคะเพื่อรากจะได้เดินดีนะคะเองก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก่อนให้เขาใช่ไหมคะเราเหมือนกันก่อนจะให้เขาเราก็ไป เสร็จแล้วยายก็จะใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะต้องใส่ปุ๋ยด้วย ไปให้เขาเลือกนะคะว่าชอบต้นไหนนะคะต้นนี้จะบานค่ะเขาชอบต้นนี้นะคะเราก็เอามาแต่งเลยค่ะแต่งเพื่อที่จะให้สวยงามก่อนส่งลูกค้านะคะขอบกระถางสักประมาณหนึ่งเซนนะคะเพื่อนๆเอาไว้แต่งนะคะหนึ่งเซนค่ะ เป็นดินทรายร่วนนะคะดินทรายยายเอามาร่อนๆแล้วก็ใส่ ตำถ่านตำถ่านนะตำถ่านใส่ลงไปเพื่อให้ดินร่วนซุยนะคะค่ะจะไปเลือกก่อนนะคะไปเลือกต้นที่มีดอกเขาจะใช้อีกสามวันค่ะเราก็ดูว่าต้นไหนที่จะบานบ้างค่ะก็แล้วก็ส่งไป ค่ะใส่รอบๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่รอบๆเลยค่ะใส่รอบๆเลย เราก็ให้แล้วให้เขาประทับใจนะคะดีที่สุดนะคะ ค่ะ ระวังนิดนึงเดี๋ยวดอกมันจะหักค่ะแล้วดอกเขาจะหักค่ะ ค่ะเมื่อเติมกรวดแต่งหน้าเลยค่ะเติมกรวดแต่งหน้าเลยนะคะยายขอใช้สีขาวนะคะ เราอยากให้สวยเราก็ทำไปเลยนะคะคนรับเขาจะได้ดีใจนะคะ ค่ะเสร็จแล้วยายก็ตบแบบนี้แหละค่ะ เติมกรวดแต่งหน้าเลยค่ะเติมกรวดแต่งหน้าเลยนะคะยายขอใช้สีขาวนะคะเองก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก่อนให้เขาใช่ไหมคะเราเหมือนกันก่อนจะให้เขาเราก็ไป เสร็จแล้วยายก็จะใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะต้องใส่ปุ๋ยด้วย แค่นี้ค่ะดินนะคะค่ะ ค่ะดูนะคะว่ายายทำยังไง ค่ะเวลาที่ เราจะให้อะไรเป็นของขวัญใครสักคนนะคะตัวเรา ค่ะ เป็นดินทรายร่วนนะคะดินทรายยายเอามาร่อนๆแล้วก็ใส่ ตำถ่านตำถ่านนะตำถ่านใส่ลงไปเพื่อให้ดินร่วนซุยนะคะค่ะค่ะดูนะคะว่ายายทำยังไง ค่ะเวลาที่ เราจะให้อะไรเป็นของขวัญใครสักคนนะคะ ตัวเราเป็นดินทรายร่วนนะคะดินทรายยายเอามาร่อนๆแล้วก็ใส่ ตำถ่านตำถ่านนะตำถ่านใส่ลงไปเพื่อให้ดินร่วนซุยนะคะค่ะเมื่อพรวนดินเสร็จแล้ว ยายก็จะเติมดินให้ค่ะเติมดินให้นะคะ ดินนี้นะคะเพื่อนดูดินนะคะดินก็ แล้วเราก็ ผูกโบเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ สวยไหมคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมการแต่งแคคตัสเพื่อชาเดินเลือกก่อนว่าเอ๊ะต้นไหนน่าสวยต้นไหนน่าสวยนะคะยายก็ว่าต้นนี้แหละก็ส่งไปให้เขาโอเคค่ะ เราก็จะมา ทำอย่างนี้เลยนะคะ เอาออกเอาออกเป็นที่แล้วนะคะยายก็จะพรวนดินนะคะพรวนดินให้เขานิดนึงก่อน เพื่อให้รากเขาเดินสะดวกดีให้เขาเลือกนะคะว่าชอบต้นไหนนะคะต้นนี้จะบานค่ะเขาชอบต้นนี้นะคะเราก็เอามาแต่งเลยค่ะแต่งเพื่อที่จะให้สวยงามก่อนส่งลูกค้านะคะก่อนค่ะ เอาลูกเล็กๆออกก่อนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ